อังคารถามว่าCoenzymeQ10 ดีอย่างไร แล้วร่างกายจำเป็นไหม จริงๆอ่ะCoenzymeQ10 อ่ะไม่จำเป็นเลยนะ ถ้าเราอายุไม่เกิน 25 ปี ผมต้องพูดแบบนี้ก่อน เพราะว่าในร่างกายของเราตั้งแต่หัวจรดเท้า มันมีCoQ10 อยู่แล้ว ซึ่ง CoQ10 เนี่ยมันเป็นสารตัวหนึ่งที่อยู่ในทุกเซลล์ตั้งแต่สมองเรายันปลายเท้าเลย มันมีหน้าที่อะไร มันมีหน้าที่อยู่ในขบวนการในการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผลิตพลังงานได้ดี ก็นึกถึงนะครับ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยมันผลิตพลังงานได้ดี น่าจะเด็ก ผมจะไม่งอก ผมจะไม่ร่วง ผิวพรรณจะดี ผิวจะไม่แห้ง แผลจะหายเร็ว โรคกระเพาะก็ไม่เป็น สายตาก็ดีเลิศ ทุกอย่างจะดีหมด สมองจะแจ่มใส ร่างกายจะแบบฟิตมากนะ แต่พอเราอายุเกิน 30 CoenzymeQ10 จะผลิตลดลง นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเห็นนักฟุตบอลทั่วโลก จึงแขวนสตั๊ดตอนอายุประมาณ 35 เพราะCoenzymeQ10 ที่ลดลงทำให้เขาวิ่งช้ากว่าวัยรุ่น ทำไมเราเห็นคนผมหงอก เพราะเวลาCoenzymeQ10 มันลดลง ผมมันจะหงอกง่าย เราเห็นคนเริ่มสายตาไม่ดี เริ่มมองเห็นกลางคืนไม่ดี ผิวแห้ง เริ่มเป็นโรคต่างๆ เพราะว่าCoenzymeQ10 ในร่างกายมันค่อยๆลดลง ดังนั้นหมายความว่าจริงๆแล้ว ตัวที่ทำให้เราแก่คือปริมาณCoenzymeQ10 ที่ลดลง ยับยั้งได้ไหม ไม่ได้นะครับทุกคนCoenzymeQ10 มันสร้างขึ้นในร่างกาย มันไม่สามารถสร้างให้ได้ 100% จนกระทั่งถึงอายุ 130 เพราะถ้าทำได้ ผมกับทีมงานผมจะไม่แก่เลย เราจะหล่อแล้วหน้าเด็กตลอดเวลา แต่มันทำไม่ได้ครับทุกคน งานวิจัยเขาแค่บอกอย่างเดียวว่า ถ้าเรารับประทานเครื่องในสัตว์เข้าไป เครื่องในสัตว์จะมีCoenzymeQ10 ถ้าเรารับประทานอาหารกลุ่มที่มีโปรตีนสูงบางชนิดจะมีCoenzymeQ10 อยู่ การที่เรารับประทานเนื้อสัตว์ทุกชนิด จะมีCoenzymeQ10 อยู่ ดังนั้น เวลาที่เรารับประทานเนื้อสัตว์เข้าไปเนี่ย นอกจากได้โปรตีนแล้วยังได้CoenzymeQ10 เข้าไป ช่วยทำให้CoenzymeQ10 เนี่ยมันลดต่ำช้าลง ดังนั้นจากงานวิจัยเขาเลยบอกว่าการทานCoenzymeQ10 เข้าไป ไม่ได้ทำให้CoenzymeQ10 เนี่ยไม่ลดลง แต่ทำให้มันลดช้าลง ดังนั้นคนที่ทานCoenzymeQ10 จึงมีงานวิจัยเรื่องบำรุงผิว บำรุงผม บำรุงสมอง บำรุงร่างกายทุกอย่างเลย โดยส่วนตัวผมไม่ทานเนื้อสัตว์ ผมกลัวยูริก ผมคำนวณและยังไงซะทานเนื้อสัตว์ ทานเครื่องในสัตว์เนี่ยยังไงก็ได้CoenzymeQ10 ปริมาณสูงไม่ได้ ในปัจจุบันที่เมืองนอกเขาเลยทำCoenzymeQ10 อยู่ในเม็ดนะครับ ของผมเนี่ยใส่เข้าไปคู่กับ astaxanthin อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าใครเคยเห็นนะครับ astaxanthin จะเป็นกล่องสีแดงๆอ่ะทีมงานเอาขึ้นแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ใน astaxanthin เนี่ยผมใส่CoenzymeQ10 ไปด้วย เหตุผลเพราะว่า astaxanthin เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระอย่างดีเนาะ เรารู้อยู่แล้วมันผลิตจากสาหร่ายสีแดงที่เลี้ยงอยู่ในตู้นะครับ ที่คัดเลือกน้ำอย่างดี เป็นน้ำที่ปลอดภัยไม่มีโลหะหนักใดๆ อันนี้เรารู้ story จากทั่วโลกอยู่แล้ว เขามักจะพูดเรื่องนี้ประจำ แต่อีกอันนึงก็คือCoenzymeQ10 เราใส่CoenzymeQ10 เพื่อให้เซลล์เราตั้งแต่หัวจรดเท้ารวมถึงเซลล์ผิวเราเนี่ยมัน มีCoenzymeQ10ไปช่วยเสริม เนื่องจากเราอายุเกิน 25 ผมอายุ 41 แล้วเนาะดังนั้นการที่เราทานCoenzymeQ10ไปไม่ได้เติมให้เต็ม แต่ช่วยทำให้CoenzymeQ10เดิมเนี่ย มันลดต่ำช้าลง มันก็จะทำให้เราแก่ช้าลงดังนั้น astaxanthin นะครับถ้าใครสนใจทานแบบผมนะครับโดยปกติผมจะเริ่มทานตอนเช้า 1 เม็ดบางวันคึกหน่อย วันนี้งานเยอะมากเลย อยากให้สมองแบบมีพลังงานดีๆ ก็ทาน 2 เม็ดดังนั้นไม่ได้เป็นข้อห้ามใดๆ ในการทานมากขึ้น แต่ไม่แนะนำทานเกิน 3 เม็ดเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องตื่นตัวเกินไป เดี๋ยวจะหาว่ามีคนบอกว่าเนี่ยทานCoenzymeQ10มากไปนะ ดู alert ผิดปกติ ดังนั้น 1 เม็ดเริ่มต้นสูงสุดไม่ควรเกิน 3 เม็ดต่อวันนะครับ astaxanthin 1 กระปุกคือ 650 บาท เฉพาะวันนี้วันที่ 6 ธันวาคมจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม ผมให้พิเศษไว้ 512 บาท ดังนั้นพิมพ์ 512 แคปหน้าจอข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ยืนยันกับแอดมิน ถ้าเพื่อนๆ ไปหาแอดมินผมนะ แล้วเพื่อนๆ บอกว่าขอซื้อ astaxanthin นะ แล้วไม่แคปหน้าจอไปบอก เขาจะขายเพื่อนๆ 650 บาท บวกค่าส่ง 50 บาท ใครเก็บเงินปลายทางจะบวกค่าส่งเป็น 70 บาทด้วยซ้ำดังนั้น ใครอยากได้ราคา 512 บาท พิมพ์ 512 แคปหน้าจอข้างบนนี้ ไปยืนยันกับน้องแอดมินของเราได้เลยนะครับ อเล็กถามว่ามีโปรกาแฟ 2 แถม 1 ไหมไม่มีครับอเล็ก แต่ว่าเฉพาะวันนี้นะครับจะมีโปรกาแฟจากราคาปกติ 490 ผมให้พิเศษที่ 412 บาท เดือนนี้เป็นเดือน 12 เนาะจำง่ายดี จาก 490 ผมให้ราคาพิเศษที่ 412 บาท เฉพาะไลน์นี้แล้วกัน นะ ดังนั้นใครอยากได้ราคาพิเศษก็พิมพ์ 412 แคปหน้าจอข้างบนนี้นะครับ แล้วก็บอกแอดมินว่าได้ราคาพิเศษพิมพ์ 412 แล้วแคปหน้าจอไว้นะ ให้คนละ 1 คำสั่งซื้อเท่านั้น กาแฟขออนุญาตให้เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะ เพราะบางไลฟ์จะไม่ได้ราคานี้เนาะนะครับ โอเค